สวัสดีครับผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู จุดควบคุมนะครับของรถเกี่ยว DC หนึ่งร้อยแปด X นะครับว่ามี ตำแหน่งควบคุมหรือว่าตัวก้าน control มีตัวไหนบ้าง นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะ พาทดลองขับด้วยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแนะนำ นะครับว่ามันมีจุดควบคุมตัวไหนบ้างนะครับก็ นะครับก็เริ่มจากนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าชุดควบคุมนะครับอุปกรณ์นะครับก็คือชุดควบคุมเดียวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเรา ผลักไปด้านซ้ายนะครับ ผลักไปด้านซ้าย รถเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเราผลักไปด้านขวา นะครับรถจะเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเราดันไปข้างหน้านะครับจะเป็นการ นะครับวาง ชุดหน้าบุ้งกีนะครับ ชุดหน้าบุ้งกีลงนะครับ ถ้าเราดันเข้าหาตัวเอง นะครับก็จะเป็นการยกบุ้งกีขึ้นนะครับก็คือยกบุ้งกีขึ้นนะครับ แล้วก็วางบุ้งกีลงนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นชุดสวิตช์นะครับควบคุมตัวล้อโน้มนะครับตัวดาวข้างหน้านี้นะครับตัวล้อโน้มนะครับก็จะมีการ กดข้างล่างนี้ครับจะเป็นสัญลักษณ์ชี้ขึ้นบนหมายความว่าก็ล้อโน้มจะยกขึ้นนะครับถ้ากดลงนะครับล้อโน้มก็จะลงนะครับ อ่าก็คืออยู่ในคันควบคุมเดี่ยวนะครับ อ่าก็คือทำงานร่วมกันนะครับ ยกปากเกี่ยววางปากเกี่ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ จุดต่อมานะครับ ตัวนี้ต้องขออนุญาตเริ่มจากตัวระบบเกียร์ก่อนนะครับ ตัวระบบเกียร์นะครับตอนนี้จะมี L ก็คือเกียร์ low นะครับ N ก็คือเกียร์ว่างนะครับ Medium ก็คือระดับกลางๆนะครับ แล้วก็ High นะครับก็คือเกียร์เร็วนะครับก็คือ เกียร์เต่า เกียร์กลางๆนะครับไม่เร็วมากนะครับแล้วก็เกียร์กระต่ายนะครับหรือว่าเกียร์เร็วนะครับส่วนเกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างนะครับ ส่วนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับก็จะมีสัญลักษณ์รูปเต่าและกระต่ายให้ดูนะครับไอ้ตัวนี้คือคันเร่งนะครับ ตัวคันเร่งก็คือเร่งเครื่องเราครับก็คือขึ้นอยู่กับเราต้องการรอบเท่าไหร่นะครับก็คือเร่งเร่งตำแหน่งนี้แล้วก็ ใส่เกียร์นะครับ ใส่เกียร์หลักนะครับก็คือพวกนี้นะครับเราต้องเข้าไว้ก่อน จุดต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวก้าน control นะครับ ก้าน control นี้ก็จะทำหน้าที่เดินหน้าหรือถอยหลังหรือหยุดรถนะครับ หลังจากที่เราเร่ง คันเร่งเสร็จเข้าเกียร์เสร็จนะครับแล้วก็ จะเป็นการควบคุมนะครับ ก็จะทำงานควบคุมกับกับชุด การเลี้ยวนะครับก็พร้อมกันนะครับหมายความว่า ถ้าลูกค้าผลักไปด้านหน้านะครับ นะครับตัว F นี่ก็คือเป็นเกียร์เดินหน้านะครับ ผลักไปนิดเดียวมันก็จะไปเบาๆนะครับถ้าปักผลักไปสุดก็จะไปแรงนะครับแต่ก็ขึ้นกับคันเร่งด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งเกียร์ N ก็คือตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ R นะครับ ตบไปฝั่งซ้ายแล้วก็เลื่อนถอยนะครับ จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ นะครับ นี่ครับก็จะมี มีจุด ที่ต้องอ่าไม่ไม่ไม่ได้ตรงนะครับเลื่อนลงมาก็คือเป็นหยุดรถนะครับ ผลักไปซ้ายแล้วก็เลื่อนลงถอยหลังก็จะเป็นการเกียร์ถอยนะครับอันนี้ก็คือเกียร์เดินหน้านะครับ ส่วนนะครับหน้าปัดนะครับ หน้าปัดนะครับก็แสดงสถานะของรอบเครื่องยนต์นะครับ อ่านะครับแสดงสถานะของรอบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ความร้อนต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดกุญแจให้ดูนะครับ นะครับก็จะมีสถานะแจ้งเตือนขึ้นมาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูป แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ รูปแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่าแล้วก็สกรู สกรูสองนะครับอ่าสกรูสองแล้วก็พวกแจ้งเตือนของระบบน้ำมันนะครับแจ้งเตือนชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีจุดที่ เลือกแสดงนะครับ จุดเลือกแสดงระหว่าง ความร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ น้ำมันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชั่วโมงการทำงานนะครับของตัวรถนะครับ ส่วนระบบไฟนะครับระบบไฟก็เริ่มจากนะครับ เริ่มจากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสวิตช์ปิดเปิดนะครับระบบไฟนะครับ อ่านะครับ ไฟสปอตไลท์ทุกอย่างนะครับก็คือเปิดอยู่ที่ ด้านหลังสวิตช์ไว้นะครับแล้วก็ จะทำงานก็คือต่อเมื่อเราเปิดสวิตช์ใหญ่รวมนะครับอันนี้คือสวิตช์รวมแล้วนะครับ ก็ทำงานนะครับ แล้วก็สัญญาณแตรนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็ นะครับตัวนี้จะเป็นระบบ auto Monroe นะครับ auto Monroe นะครับก็สั่งทำงานแบบ auto หรือว่าสั่งทำงานแบบ manual นะครับก็คือกดเอานะครับ ก็ตำแหน่งนะครับขึ้นลงนะครับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับก็สามารถตั้งได้ตาม ตามผู้ขับขี่นะครับแต่ถ้าเรากดเป็น auto นะครับเขาจะรักษาสมดุลให้เราอัตโนมัตินะครับ นะครับมาดูในจุดต่อไปนะครับก็ ด้านหลังนี้นะครับ เริ่มจากนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของตู้นวดนะครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของตู้นวดนะครับ ก็เข้าทำงานก็ ดันไปข้างหน้า นะครับ สีน้ำเงินนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของปากเกี่ยว นะครับก็คืออ่าตัว ปากเกี่ยวนะครับทำงานก็คือเปิดมา ผลักมาด้านหน้านะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ไว้นะครับในการตรวจสอบของพัดลม ดูดอากาศของตรงคอลำเลียงนะครับ จะมีสัญญาณเตือนอย่างนี้นะครับกรณีเราเช็คว่าพัดลมเราทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ นะครับ นะครับ ก็จะเป็นจุดควบคุม นะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่ อ่าเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ เต็มถังอุ้มแล้วนะครับ ก็เราต้องไปนะครับ นำท่อนะครับ ปล่อยข้าวนี้ออกไป สู่ลานเทข้าวหรือว่ารถบรรทุกนะครับ ก็จะมีตำแหน่งนะครับของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่บริเวณข้างคนขับเลยนะครับ อ่าหรือเขาเราเรียกว่าตัวสวิตช์ท่อควบคุมนะครับ ควบคุมท่อปล่อยข้าวนะครับ ก็ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นขึ้นหรือลงนะครับ ของท่อปล่อยข้าว แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ของหนึ่งร้อยแปดนะครับ จะอยู่ย้ายมาอยู่ตำแหน่งข้างคนขับนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะอยู่บริเวณนะครับ ตรงท่ออ่าฝา ของเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ ของหนึ่งร้อยแปดจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรานะครับ เลื่อนตำแหน่งของตัวท่อปล่อยข้าวออกไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องต้องการเทข้าวเสร็จนะครับ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งนะครับของการปล่อยข้าวออกนะครับ นะครับ ของรุ่นนี้นะครับจะอยู่บริเวณ ด้านหลังคนขับนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ เปิดทำงาน เปิดทำงานก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็ปิดทำงานนะครับ ถ้าเป็นของรุ่นเดิมๆรุ่นเก่าๆนะครับ จะอยู่ตำแหน่งบริเวณนี้ นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับจะย้ายมาอยู่ตำแหน่งบริเวณด้านข้างคนขับ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มาพร้อมความอำนวยความอำนวยสะดวกสบายนะครับ ก็คือมีตำแหน่งที่วางแก้วให้ นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ นะครับ ส่วนกรองอากาศก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เป็นกรองอากาศสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีจุด แจ้งการอุดตันด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดการอุดตันนะครับ นี่ครับก็จะเป็น จุดควบคุม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณคอนะครับ จะมีเขาเรียกว่าตัว ตัว return ข้าวนะครับ คือกรณีข้าวกรณีข้าวติดคอนะครับ มันจะมีตัว return ข้าวนะครับ ก็ทำการกระชากนะครับ เพื่อให้ข้าวที่ติดบริเวณตรงคอนะครับ คายออกมานะครับ นะครับ อันนี้คือจุดควบคุมนะครับ ในห้องควบคุมนะครับ ก็จะมี จุดควบคุมอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำงานร่วมกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณตรงเท้านะครับ ของ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด นะครับ ของ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด นี้จะมีเขาเรียกว่า ตัวล็อกเบรกนะครับ ตัวล็อกเบรกนะครับ หรือว่าคล้ายๆลักษณะเบรกมือนะครับ ก็ให้เราทำการ เหยียบเบรกลงไปนะครับ แล้วก็ เอาตัวล็อกมาล็อกขาเบรกไว้นะครับ อันนี้คือกรณีจอดนะครับ ก็จะมีตัวล็อกเบรกแล้วก็ในตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว safety ป้องกันการสตาร์ทด้วยนะครับ หมายความว่า นะครับ ปกติเราจะสตาร์ทนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ เราต้องเหยียบเบรกสตาร์ททุกครั้งนะครับ อ่า หรือถ้าเราล็อกเบรกไว้แล้วก็สามารถสตาร์ทได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาสาธิตการขับดูนะครับว่า ใช้งานร่วมกันยังไงบ้างนะครับผม อ่าต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับสตาร์ท บีบสัญญาณแตรสองครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับก็ ก็จะเป็นจุดต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำงานให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับเราจะ อ่าขึ้นตู้นวดนะครับก็ให้เราทำการ ขึ้นตู้ได้เลยนะครับมันก็จะมีสัญญาณออดเตือนก่อนนะครับ กรณีคือออดเตือนคือกรณีรอบเครื่องยังไม่ถึงนะครับ อ่าแล้วก็ขึ้นปากเกี่ยวนะครับ แล้วเราเร่งเร่งรอบให้ถึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการ ขึ้นตู้นวดนะครับขึ้นตู้นวดแล้วก็ขึ้นปากเกี่ยวนะครับ ที่มีสัญญาณออดเตือนคือกรณีเราเร่งรอบไม่ถึงรอบนะครับมันจะมีออดเตือนทันทีนะครับก็รอบในการทำงานเรานะครับก็จะมีจุดสังเกตอยู่ตรงบริเวณหน้าปัดนะครับก็คือเราต้องเร่งรอบมาหาที่สีเหลืองนะครับหรือสีเขียวนะครับในกรณีการเกี่ยวข้าวนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะพา อ่า เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเร่งคันเร่งนิดนึงครับ อ้าวถอยครับ เดี๋ยวจะลองเร่งรอบดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ระบบออโต้มาโลให้ดูนะครับก็จริงๆเราอยู่ข้างบนเราอาจจะไม่เห็นนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นการยกนะครับ ระบบออโต้มาโลนะครับให้สูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผม พาลงไปดูข้างล่าง นะครับ ของรุ่นนี้ก็จะยก ขึ้นสูงจากเดิมนะครับสิบเซนนะครับ อ่าความสูงนะครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับก็วัดจากระดับนะครับตัวพื้นไปหาตัวห้องเกียร์นะครับอ่า ก็คือสูงขึ้นสิบเซนนะครับ ในร้อย ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ก็มีนะครับ ในรุ่น ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ เราก็ยังคงมีนะครับ ก็จะ มีการใช้งานอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สงสัยรายละเอียดจุดไหน หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ เซลล์เอจัดให้นะครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตฝากนะครับกับรถเกี่ยว ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ ไว้ด้วยนะครับ สนใจสอบถามมาได้เลยนะครับผม ครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ